ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะเมื่อนี้พ่อพ่อกับน้องจ้อยอีกแล้วพี่น้องอยูซ่องน้องจ้อยสาวลาวและมือนี้เป็นมือที่แปดเพราะว่ามือนี้น้องจ้อยมาประจําการอยู่ทางเมืองสุนบุรีเนาะเข้ากะมหลินแหน่อะพี่น้องมหลินเนาะมะลินมหลินน้ำเอทิพย์กระแมนยูแล้วกะเหตุผลรักๆก็คือนี่แหละพี่น้องมาเบิ่งแบบน้องธรรมศาสตร์มือนี้นะคือน้องจ้อยกะมากับเบ้าแล้วกระลาซ้าตามเคยเห็นะพี่น้องก็คือมาเบิ่งน้องเนาะเพราะว่าตามพี่ขจรวามาแหละ ว่าน้องนี่มันสิเป็นน้องที่แบบมีนกกระยางหลายนะน้องจอยโบเคยเห็นนกกระยางหลายนะคือโบเมนเหตุผลอื่นเลยได้คือบบเคยเห็นนกกระยางหลายนะเขาเขาก็เลยเขาก็เลยมากยืดยืดนี้เพราะว่าถ้าเขาบบมาเขาก็คือสีบบมีโอกาสเห็นนะเขาก็เลยจําเป็นต้องได้มาแต่ครั้งแรกสําหรับการมาเห็นกับกับกัเป็นผีอนาอยู่เพนาะเพราะว่ามันกับโบเคยมีจักเถื่อนะอยู่บ้านน้องจอยนะโบเคยเลยโบเคยมีตั้งแต่แบบ บันค่อยมีในแบบว่าสิมีน้องทือแบบมีป้าหรือว่ามีหนกกัะยาที่มาไซก็คือว่าทางบ้านเขาเจ้านี่ค่ะธรรมศาสตร์อุดมสมบูรณ์กว่าทางบ้านหนองจอยแล้วเพราะว่าเวลาเขาไกลมาหันาะเนาะเวลาเขาไกลมาก็คือเขาจะเห็นทางทงหน้าแซงเอียงประมาณนี้ทำแล้วตอนท้มาแล้วเพราะเขาถ่าเขากะถ่านะถ่าให้หนกกัะยางนมาเนาะก็คือตอนนี้ไอ้ทิปเรากำลังไปหาใหม่สิเขาไทยได้บอกไอ้ทิป ี่ในะเสียบได้แทงเหนอเอาไปกลางกลางแหละโดดเอาอยไปได้อยู่อ่ะอพอเร็วพอเร็วเจ้าอย่าเอาทางอ่ะนะมันไปขาดหน่อยติยยไปได้ปะมันอาจจะรอดอยู่ปะได้ข้าเจ้าหยวงได้นะ เพื่อการถ่ายหูปะได้ชุ่มๆๆซุ่มแม่ชุ่มได้ยุ่มได้ยู่พ่องหอของเฮานี่นองกจยโอ้ยน้อยอย่าบังนกยังแงมแท้งามแง่บังดูพี่นะเด้เนี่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 ่ะหอาหุ่นุ่ไดได้ีพี่พี่ีังเป็นกันแม่นี่นี่ป้า พี่พพั้างนี้กัแมแอนมองดูหนึ่งใครจยอยกำลังสิ่งอย่างไปหาเพราะว่าตอนนี้พักกันยืนอยู่ในพี่น้องร้ายตขนาดบหัวเฮาหยางไปแล้วมันจิแตกหัวเดียวเฮาอย่างไปรุนน้ำกันตอนนี้บหัวหูโตือย <c oughs> อิลิเคยเนาะเป็นครั้งแรกที่เราเขาเคยเห็นนกก็ยังลายปันนี่ถ้ามันสู้มัวได้ก็ต้องขอโทษขออภัยนะพี่น้องเพราะว่าต้องจ่อยกังกล่องมือใหม่เนี่ยนะก็เลยบู๊ว่ามันได้หรือบ่ได้เอ้าสรุปแล้วไปบอดเก่า เดี๋ยวสิย่างไปอีกอย่างไปจนหอดเพิ่นสรุปแล้วก็ไปคือเก่าได้พี่น้องเลยบู้องจ้อยสิได้หอดบอกเพราะตอนนี้ก็ไปอีกแล้วผนก็ย่านค้นแน่ติบอเพราะว่าตอนนี้ก็ถึงเวลามันเขานอนบบเห็นจัมบจัก้ กับเป็นครั้งแรกเลยน้องจอยที่ได้มาเนะาะธรรมชาติไปกับอุดมสมบูรณ์พี่เนาะหอมๆไปด้วยแบบทงหอยทงนากับไลน์ลน้องนำกับกวางนี่ก็เป็นชีวาได้ก็เป็นทางนี้ทางนี้อยู่ทางไหนไหนล่นกกะโครงกาสีย่างพัจนาพุ่นแหละกอนิดเจ้าเวนโต๊กกับซีโต๊กคือว่าอตอนนี้กำลังเต็มต้นไม้ บรรยากาศกะเงียบพี่น้องสงบดีสงบอีหลีสงบแบบ่ว่าแบบด่ว่าแบบว่าเออกเป็นธรรมชาติเนาะมีอากาศที่บริสุทธิ์นะถ้าสิวาแล้วกหเสียงนกกะหลายกะจนเต็มเนาะตอนนี้น่ะสิให้ว่าได้ได้ค่ะเห็นบ่ นายบอกกับเป็นยามมันเข่าคอนนะพี่น้องเนาะยามมันเข่าคอนได้ยินบ่าพี่น้องได้ยินเสียงนกป่จริงโตบ้าหญ่ได้พี่น้องทำเมนวอาแล้วเขาว่าซีปลาเขาบอวเท้าตายเห็นเนาะ ต้องมาเบิ่งแล้วก็มาสัมผัสตัวจริงพี่น้องสีงามแห้งอีเรีเพราะว่าในเบิ่งผ่านกล้องก็สีโบงงามไปเลยต้องมาเบิ่งตัวจริงพอพี่น้องเอ้ยจังสีงามแห้งอีเรียฮ่อู้ขักขักแห้ง เกิดบ้านน้องจ้อยก็บบเคยเห็นจักเถือรหรอตอยเสีย่าวแล้วกั้แต่ก็ร้ายอีรีเดยพี่น้องพังเสียงเลยตอนนี้กำลังมาเป็นหมูเห็นไหมเหมือนกับยังเลยจนเป็นป้อยนะำพี่น้องโ้มหวานน้องหนุกกับย่างขาวอีรี เกิดมาเพิ่งเคยเห็นเขาอ่ะกับเบิ่งพอหอมปากหอมคอเนาะพี่น้องกาหูอยู่แล้วว่ามันลายแกกับวัจกคำบรรยายวัวตัวจริงน่ะมันงามพี่น้องามแห้งงามกลัวที่แบบเฮาเห็นในหูภาพอีกนะแบบต้องมาสัมผัสพี่น้องบรรยากาศแบบนี้โอ้ยสุดยอด นั่งบึงนกเขาว่าอยู่แคมปนาอกนี่ก็เป็นอ,อ,กอีกมุมหนึ่งพี่น้องที่จริงน้องจ้อยวะตัวนี้ลายขัขนาด ภาพลักษณะตอนมันเข้านอนพี่น้องว้วพี่น้องเอ้ยเขาบอกว่าชิปปากว่า,าวมือขาวตาเห็นเนาะ Kyllä. นี่ตอนนี้น้องแจยกับพันกับเขากันัางเบิ่งนกกันต่อไปนี่อยู่เขตน้องแจยอยู่พี่นางหนุกไล่ไล่บุกเฮียนจกเถื่อตื่นเต้นอยู่หน่อยหนึ่งมือสั่นๆเด้พี่ดอกสเกตวงจกกอันนั้นวิดีโอกล้องเลยสั่นหยอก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 สั่นหยอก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 ไวครั มีอุดมสมบูรณ์นะพี่น้องปลาก็สุเสียดสุดเสี่ติ้งไล่หนกนะพี่น้องเลยและดับถ้ารับไลายพันโตหลายหมื่นโตฮะนะลองจอยกับบุญจักแนวสีโอโอขอโทษแนวสีบานใหญ่นาะเพราะมันกับลายแห้งที่พี่แค่แหละ สำหรับคลิปนี้น้องจอยก็บ่มียังพี่น้องมีแต่ก้าชีลาไปก่อนเนาะเพราะวันนี้ก็คำอะไรฮะนะการเม่์จะฝากกดไลค์และกดแชร์เนาะแต่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้นะน้องจอยกัสีไปเลยพี่น้องสีไปแทะละวานนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบใจเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนที่ติดตามและให้กำลังใจน้องจอยสำหรับพี่น้องจอยไปแล้วทุกคนพบกัน จริงน้องเจยน้องเจยสิปิดคลิปได้เลยพี่น้องแต่เขามาเห็นตอนนี้เหาก็เลยปิปดบ่ได้แต่บังนี้สิปิดแท้เะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ค่ะอย่าลืมกดแชร์แท้แทะเลยพี่น้องปิแปแปดปทแท้เั่นแหละเพราะว่าตอนนี้เขาก็เห็นมันเข่าคลอนเลสียงกับผู้ ปาพี่น้องเกิดมาบ่เคยเห็นสำหรับคลิปนี้ก็ไปแทะแล้วพี่น้องบ๊ายบาย